แต่กินมานี่ทันได้ปวดอิหยังเลยย่างได้คล่องคล่อง
ปวด โอ้ แต่กินกล่องนี้มายังคล่องๆเลยเนาะเออ
<laughs> ดีใจหลายจนว่าน้องทิพย์แม่แข้งขาได้เด้
โอ้ยเนาะ
บ่แม่น้องทิพย์ก็ได้
อืมอืมอืมลูกค้ามาซื้อของลูกยางนี่แล้วเนาะลืมข้าวว่าเจ้าของปวดขานี่แล้ว
เออลูกย่างลืมคาวว่าเจ้าของเขาจนเขาท้วงเนาะ
<laughs> โอ
<laughs> จนเขาท้วงว่าเจ้าคือย่างได้
้อืมอืม อืม
ไปกินยาตัวยาดีดีซั่นน่ะเช้านี้เขามาซื้อน้ำแข็งย่างไปตักให้เขาเขางงเหมือนเอ้าเจ้าคือสิย่างได้ของก็ลืมคาวแหมย่างโยงๆไปเขาท้วงจั่งคิดคิดพ้อเอ้าย่างไปเลยเขาจนร้อง
อืม บ่ บ่ อืม บ่ ไป เอา
ว่าเอ้าเอ้าเจ้าคือลุกย่างได้เขาว่า
โอ้
พลิกไปทางใดก็บ่ปวดจักเที่ยหลับดีเบาตนเบาโตเบาอีหลีคนก็สิบ่เชื่อล่ะกินซองเดียวหนึ่งคือสิดี
อืม มันนี่อยากอืม เอาแม่แม่นอยู่
เจ้าของก็ยังบ่เชื่ออยู่เอ้ายาอิหยังกินซองเดียวหนึ่ง
อืม อืม แม่น
เบาตนเบาดีดีดีอีหลีนี่มันก็ดีอีหลีเนาะไผสิมาทำท่าได้เนาะท่าบ่ได้เดะย่างย่างก็ย่าง
บ่ อืมจ้ะดีเลย อืมอืม โอ้ยบ่ทำท่าให้
ทำท่างอขาบ่ได้เดะ
<laughs> มันปวดเนาะ
ในเมื่อมันงอบ่ได้เนาะ
จ้าจ้ะ
มันมันมีแรงอีหลีเดะมันเบา
มันมีแห้งขาเลยแม่นบ่โอ
ตนเบาโต้แหม
อือๆ
ปวดสิบ่มีเลยขาน่ะสิบ่ปวดเลย
อืม มื้อแรกเลยแม่นบ่แม่แม่กินมื้อแรก
มื้อแรกเลย กินเข้าไปซองเดียวเอ้ามันแม่นอยู่บ่
หลังอาหารเช้าเนาะมื้อที่ที่หนู
เออ ยามคืนนั่นเออเบาเบาแบบอืมเป็นสบายโตกินเข้าไปนี่กลางคืนนี่ก็นอนหลับยามคืนน่ะนอนหลับบ่บัดกินอันนี้บ่ปวดเลย
ที่หนูเอามาให้แม่ เบาสบายตัว อืม นอนหลับอืมดีถือว่าแบบ กินดีบูนแล้วซองแรกแม่ก็บ่ปวดเลยซองแรกนะซองเดียวนะมื้อแรก
จ้ะ ซองแรกนั่นเว้ากับลูกแม่กินซองเดียวแม่นอนได้แม่น้องทิพย์แม่บ่ปวดแม่
อื มนอนได้เราซองที่สองนี่แม่หลังจากสอง
ซองที่สองนอนหลับดีมีแรงบ่ปวดบ่ปวด
นอนหลับดีปวดอืมบ่ปวด
แต่กินมานี่ทันได้ปวดอิหยังเลยย่างได้คล่องคล่อง
โอ้แต่กินกล่องนี้มายังคล่องๆเลยเนาะเออ
บ่ได้ก็ไปหาหมอเที่ยวฉีดเที่ยวหยังก็
อ๋อ หมอก็ฉีดแต่ยาเข้าหัวเข่าให้แม่นบ่เซา
ก็แม่ไป แม่นย่างได้ย่างได้ก็มันเป็นสภาพนี่ขาโก่ง
อ๋อขาโก่งออกเลยแม่นบ่หมอก็บ่บอกว่าให้แม่ฉีดยาแล้วมันสิเซาเพิ่นบอกบ่ให้เซาหรือว่า
โก่งออกเลย บ่เซาค่ะบ่ไปผ่า
คือหมอให้แม่ผ่าอย่างเดียวผ่าผ่าเปลี่ยนข้อเข่าบ่แม่
แม่น ผ่าเปลี่ยนข้อเข่า
อ๋อถ้าเปลี่ยนข้อเข่าจั่งสิเซาเนาะ
อือ หมอว่าจั่งซั้นล่ะหมอก็ว่าผู้ลางคนบางเที่ยผ่าไปแล้วก็ย่างบ่ได้ <laughs> เออย้านย่างบ่ได้หมอก็บ่ให้ความรับประกันคือกันเสี่ยงคือกัน
อืม โอ้คือย่านย้านย่างบ่ได้แม่นบ่แม่หลักๆเนาะ อ้าวเขาบ่รับประกันบ่ว่าผ่าแล้วหาย
แม่นเขาว่าบางคนนี่ก็ย่างบ่ได้บางคนก็หาย
อ้าว อ้าวอ๋อ
เลาว่าจั่งซี้หมอพิชิต
อ๋อถ้าเราบอกว่า
รักษานำหมอพิชิต
ถ้าหมอบอกว่าหายแน่นอนแม่สิผ่าบ่
ก็ช่วงนั้นก็ยังผ่าบ่ได้ดอกช่วงนั้นอือ
คิดว่า อ๋อ น้องก็ยังน้อยเนาะ
เพิ่นมีภาระอยู่
อ๋อแล้วอยู่อยู่ลำบากเนาะแม่เนาะ
อยู่ลำบาก
อืมที่เจ็บแรงงอเข่าบ่ได้นี่ตอนใดหลายปีบ่
ก็ประมาณสามปีนี่ล่ะ
สามปีที่มันปวดปวดนี่ไอ้ข้อเข่าย่างบ่ได้นี่เจ็บ
แม่นปวดคักคักเออมามาหนักหนักมาปีนี้ล่ะหนักคักปีนี้
อื มแล้วได้ไปหาหมออีกบ่ตอนช่วงกก่อนเนี่ยหน้านี้หลังจาก
อั่นบ่ไป
แม่บ่ไปเลย
กินแต่ยากระจายเส้น
อ๋อกินยากระจายเส้นยาชุดนั่นบ่แม่มันเซาบ่เอาจริงๆมันเซาบ่แม่
แม่น ก็เซามื้อสองมื้อก็เซาปวด
กินมื้อละจักเม็ดยาอันนี้
มันสิมีห้าเม็ด
อืม
อือห้าเม็ดแต่มันบ่ดีมันมีผลต่อกระดูก
อืม
พรุน กระดูกผุอิหยังนี่ล่ะ
อืม ๆ ๆ กินแล้วก็
ก็รู้อยู่แต่ก็กิน
อ๋อ รู้อยู่แต่แม่ก็กินเนาะ
เออเพราะว่ามันทรมานมันปวด อือ
อืม ๆ ถ้าปวดมันก็อยู่บ่ได้เนาะแม่เนาะอ๋อถ้ากินยาแก้ปวดก็ไคแหน่เนาะลุกได้
แม่น มันปวดมันทรมาน ยาแก้ปวดไคก็ไคพอปานนั้นล่ะ บ่ปวด
ปกติแม่จะนอนบ่ค่อยหลับเลยแม่นบ่คะ
บ่มันปวดเดะ
ปวดหัวเข่านอนบ่หลับพู้นล่ะเนาะ
เออ ปวดออกร้อน
อืม ปวดออกร้อนใน ในหัวเข่าเรานี่
แม่นเออ มันสิยืดขาตีงขาบ่ได้เลยปว
อืม อื
ด ถ้าเรานอนรู้เมื่อขึ้น
มอืม ๆ ๆทรมานเนาะแม่เนาะ
เออ ทรมาน ล้มย่างบ่ได้เลยเดะเขาเจ้าได้โซมแก่ใส่สามล้อไปหาหมอ
จ้ะ อ๋อ อืม ไข้ มันไข้บ่แม่หัวเข่าตอนนั้นที่ล้มมันไข้ขึ้นบักใหญ่พู้นเนาะ
ไข้ อือแม่น ย่างบ่ได้เลยล่ะ
อ๋อ ล้มไข้ย่างบ่ได้เนาะ
รักษาตั้งว่าโดนเดะ เที่ยวขีด
อืม
ขีดเข้านี่
อืม แต่ว่ามันบ่เซาเนาะ
มันบ่เซา
อื
ย่าง ขาสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เลยแข็ง
มโยกบ่ได้แม่นบ่คะอืม
ไปเลย เออ มันสิพับจั่งซี้ก็บ่ได้
อืม คิด
ย่างก็งอบ่ได้ย่างก็บ่พับขา
อืม มันเป็นขาจัง
ขาจังตึงคือจั่ง
ขาตึงขาตึงตึงจังแม่นบ่
คือจั่งเหล็กอยู่ในขานี่พับบ่ได้แหม
อ๋อ
มันทรมานอีหลีเออ
อืมอืมปวดทรมานเนาะ
เลาคิดเบิ่ง พ่อเลาล้มข้อยบ่มีปัญญาเอาเลาเลย ข้อยลุกไปบ่ได้เออ
อ๋อโจมเลาบ่ได้แม่นบ่
เลาล้มหัวเสียบลงหั้น
อ๋อ
<chuckles>
โจมบ่ได้เนาะเจ้าของก็เจ็บหัวเข่าบัดนี้เนาะ
ข้อยสิลุก ไปบ่ได้ เออ ลุกเอากันบ่ได้เลย
อื
อือ
ม ๆ ๆ ๆ ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ข้อเข่าเสื่อมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ว่าคุณแม่ชงผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ของคุณแม่ก็แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งกล่องมันจะมีอยู่ห้าซอง คุณแม่ทานไปสี่ซอง วันนี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่เดินได้แล้วนะคะ นี่คือวิธีการของคุณแม่นะคะ อ๋อ คุณแม่ใส่น้ำอย่างนี้เลยใช่ไหมคะโอ้
จ้า
เข้มข้นมากนะคะ คุณแม่ชงอย่างนี้เลย อืม อ่า คุณแม่ชงแบบนี้เลยนะคะ
อืม แบบนี้เลย
อืม อืม อย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
ต่อเนื่องมาเนาะ ห้า สี่วัน ห้าวันเนาะ ที่ทานค่ะ
จ้าห้าวัน
คุณแม่อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ดื่มให้เราดูเลยนะคะ
ดื่มให้ดูด้วย <chuckles>
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
ดื่มง่ายอร่อย
ดื่มง่าย อร่อยคุณ
หอม <chuckles>
หอมเนาะ มีกลิ่นไหมคะคุณแม่
ไม่มีค่ะ มีแต่กลิ่นหอม
ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ดื่มง่ายเนาะ
จ้ะ
อ่า ลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงจะมีกลิ่นเหม็น หืนรสชาติแบบไม่อร่อย อันนี้อร่อยทานง่ายเลยใช่ไหมคะคุณแม่
หอม
เนาะหอมด้วยนะคะ นี่คือเสียงยืนยันจากคุณแม่ทานนะคะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็คุณแม่ก็ทานไปหมดไปหนึ่งกล่องแล้วเนาะ
เป็นกล่องแล้ว
ตอนนี้ก็อยากให้คุณแม่นะคะ ฝากถึงทุกท่านนะคะ ทุกคนที่มีอาการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ความประทับใจนะคะ และฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ สำหรับอาการของคุณแม่
จ้า อั่น ถ้าผู้ใดปวดก็ซื้อมากินเด้อค่ะ ดีอีหลี
อืม
ดีอีหลีทดลองใช้แล้ว เออ คุ้มค่า บ่แพงส่ำนี้
อืม
ถ้ามันเซามันหาย
อืม อืม
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา